แบบฝึกหัดบทที่ 4 ส่วนที่ 2 เป็นส่วนของ reading หรือ 阅读 นะคะ 二阅读阅读 การอ่านนะคะ第一部分第一部分ให้ดูภาพแล้ว อ่านคำที่เขาให้มาว่าภาพกับคำเนี่ยสอดคล้องกันหรือเปล่านะคะ ตัวอย่างเช่น例如นะคะตัวอย่าง电视电视หมายถึงทีวี ในนี้เป็นคอมพิวเตอร์ ซึ่งมันคือ电脑นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิด飞机飞机เครื่องบินค่ะ ข้อนี้ถูกค่ะ ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดข้อที่ 13 นะคะ ข้อ 13 part 1บอกว่า对不起对不起ขอโทษค่ะ ข้อนี้ไม่ใช่นะคะ ผิด 他ผู้หญิงค่ะ ถูกต้อง美国美国คือสหรัฐอเมริกาค่ะ แต่นี่น่าจะเป็นธงของฝรั่งเศสนะคะ ผิดค่ะ ข้อ 16 ค่ะ同学同学เพื่อนนักเรียนนะคะ ในนี้หมายถึงเพื่อนนักเรียนนะคะ ผิด他们他们นะคะ ถูกค่ะ แต่ถ้าบางคนบอกว่าถ้าพวกเขาเป็นผู้หญิงทำไมไม่ใช้ตัวนี้นะคะ他们นะคะ ถ้าหากว่าเราจะอ้างตามตรงนี้นะคะ ว่าเป็นเพศหญิงทั้งหมด ข้อนี้มันก็จะผิดค่ะ แต่ปกติแล้วภาษาจีนถ้าคำว่า他们เนี่ยไม่ว่าจะหญิงหรือชายก็ใช้ได้หมดนะคะ Part 2ค่ะ Part 2你喝水吗你喝水吗第二部分นะคะข้อ 18第18到22题ก็คือข้อ 18 ถึงข้อ 22 เนี่ยให้看问题ดูคำถามแล้ว选择正确的答案正确的回答หาคำตอบที่ถูกต้องนะคะ例如ตัวอย่างเช่น你喝水吗你喝水吗คุณจะดื่มน้ำไหม คำตอบบอกว่า好的谢谢นะคะข้อ F ตัวอย่างเอาไปแล้วนะคะ 18 ถามว่า你是哪国人你是哪国人คุณเป็นคนชาติไหน ถาม你是ก็ต้องตอบ我是นะคะตอบข้อ E ค่ะ我是美国人ฉันเป็นคนอเมริกัน ข้อ 19他是谁他是谁เขาเป็นใครนะคะ他ผู้ชาย是ใคร คำตอบก็น่าจะเป็นตัวนี้ใช่ไหมคะ他是我同学他叫大卫เขาเป็นเพื่อนนักเรียนของผมเขาชื่อว่าต้าเว่ยตอบข้อ C นะคะ 20他是你同学吗他是你同学吗เขาเป็นเพื่อนนักเรียนของเธอไหม นะ他ผู้หญิงนะคะ อยู่ไหน ตุ๊ด不是นะคะถามว่าใช่หรือไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ他是我的汉语老师ต่างหากเขาเป็นครูภาษาจีนของฉัน ข้อนี้ตอบดีนะคะ ข้อ 21谁是李烨谁是李烨ใครคือหลี่เย่谁是李烨好，他是李烨，他是我的中国朋友ตอบข้อ B นะคะ ข้อ 22他是你的朋友吗他是你的朋友吗เขาเป็นเพื่อนของเธอหรือเปล่าตอบใช่ค่ะ是นะคะ他是我的美国朋友เขาเป็นเพื่อนชาวสหรัฐของผมนะคะ ทีนี้มาดู <coughs> คำ第三部分ค่ะตอนที่ 3 ข้อ 23 ถึง 30 นะคะ ดูประโยคแล้วเลือกคำตอบคำ A B C D เหล่านี้ไปเติมคำในวงเล็บให้ถูกต้องตัวอย่างเช่น你叫什么名字นะคะคุณชื่ออะไร ทีนี้คำตอบมี A หนา ไหน เจ้าชื่อ หรือเรียกว่า 的ของนะล่ะนะคะ เอาละ23你妈妈จุดๆ什么คุณแม่ของคุณ什么ในที่นี้เราน่าจะเลือกนะ你妈妈哪ไม่ได้ใช่ไหมคะไหนของหลักไม่เกี่ยวเลยชื่อเรียกว่าอะไรคำตอบคือข้อ B ค่ะ你妈妈是什么你妈妈叫什么คุณแม่คุณชื่ออะไร24ค่ะ您是จุดๆ国人คุณเป็นคนชาติไหนนะคะตอบข้อ A ข้อ25他不是我同学เขาไม่ใช่เพื่อนนักเรียนของฉันแต่他是我的นะคะต้องมีคำเชื่อมเป็น的他是我的中国朋友นะเป็นเพื่อนคนจีนข้อ26我是美国人แล้วย้อนถามว่า你呢นะคะ你呢ข้อ F 是是เป็นหรือคือนะคะ不ไม่มะไหม谁ใครนะคะใครเอาละท้ายประโยคแน่นอน他是谁นะคะเขาเป็นใครค่ะข้อ28我จุดๆ是中国人ฉัน是ฉันเป็นคนจีนแต่ตรงนี้มีอะไรสักอย่าง我是美国人ฉันเป็นคนอเมริกันข้อนี้คือ我不是นะคะฉันไม่ใช่คนจีนฉันเป็นคนอเมริกันนะคะไป2ข้อละ他是你的汉语老师吗นะคะเขาเป็นครูภาษาจีนของเธอหรือเปล่านะคะข้อสุดท้าย F ก็คือ是นะคะ是他不是我同学เขาไม่ใช่เพื่อนนักเรียนของฉัน他是我的好朋友เขาเป็นเพื่อนสนิทของฉันต่างหาก
3、语音。
3. Pronunciation.
第一部分，
Part 1.
第1到8题，听录音，选择听到的音节。
Questions 1 to 8.
Listen to the recording and mark the syllables you hear.
1、
专家。二、新年。三、成绩。
4、发言。5、知道。6、知己。7、使用。8、日期。
第二部分，
Part 2.
第9到16题，听录音，给下列词语中的一标注声调。
Questions 9 to 16.
Listen to the recording and add the tone marks to E.
9、一天。10、一年。11、一本。12、一位。13、一张。14、一瓶。15、一碗。16、一下。